เฮ้ยจ๋าน้ำมากดเราอีกแล้ววะ
แล้วแกไปทำอะไรให้เขาโกรธอีกล่ะ
ก็แค่ลืมว่าวันนี้เป็นวันครบรอบที่คบกันได้สามเดือนว่ะ
นั่นไงเรื่องใหญ่ซะด้วยสิ เอางี้นะ แกก็ไปซื้อดอกไม้ให้เขาสวยๆสักช่อหนึ่ง แล้วแกก็รีบไปขอโทษเขาซะ
เฮ้ยแล้วทำไมต้องเป็นดอกไม้ด้วยวะ
โอ๊ยโง่เอ้ยผู้หญิงอ่ะเขาชอบดอกไม้รู้ไว้ด้วยนะ รีบเลยรีบไปซื้อแล้วก็ไปให้เขาซะก่อนที่เขาอ่ะจะไปมีคนอื่น
เออเออขอบคุณมากแกนี่เป็นเพื่อนที่แสนดีที่สุดเลย
นี่ ไอ้ต้นมันคุยอะไรแกวะ
อ๋อพอดีมันทะเลาะกับแฟนมาเลยมาขอคำปรึกษา
ฮะ แล้วแกให้คำปรึกษามันเนี่ยนะ
อืม
อีโง่เอ้ยไม่เข้าใจจริงเลย ชอบเขาจะไปให้คำปรึกษาเขาอีก เขากลับไปคืนดีกับแฟนเก่า แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่แกจะได้เป็นแฟนกับมันวะ
เออน่ะสักวันน่ะต้องเป็นวันของเราสิ
วันไหน กูอยากรู้วันไหนวะ มันก็ตอบอย่างนี้ตลอดไม่รู้
กรรม
นะนะ ขอกระเป๋าหน่อย
ต้น
ผู้หญิงคนหนึ่ง แอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน
เฮ้ยจ๋าเมื่อวานอ่ะเราเห็นแฟนนั่งรถไปคนอื่นมันหมายความว่าไงวะ
ก็ไม่เคยเปิดเผยไป
แต่เมื่อวานฉันก็เห็นแกไปกับแฟนแกไม่ใช่เหรอ
จะเสียใจ จะเสีย
เออก็ใช่แต่กูไปเห็นตอนเย็นๆว่ะ นั่งแบบแนบชิดกันเลย
อ้าวแล้วแกไปถามแฟนแกหรือยังว่าผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใคร แล้วเขาเป็นอะไรกับแฟนแก
ยังวะกูงอนอยู่เลยยังไม่ได้ถาม
ไอ้โง่ โง่ขนาดเนี้ยเลิกเถอะกับแฟนแกน่ะ เพื่อนฉันจะได้สมหวังเถอะ
ฮะอะไรนะใครสมหวัง
อ๋ออ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรอีจิ๋มมันอยากไปดูหนังเรื่องสมหวังอ่ะ
อ๋องั้นแล้วไปงั้นไปล่ะ
ไปไหนวะ
ไปเคลียร์กับแฟน
อืมโชคดีละกัน
ไงล่ะเมไงล่ะให้คำปรึกษาเขา มันนั่งดราม่าอยู่ มันคุ้มไหมเนี่ย
เออน่ะต้องมีสักวันแหละที่เขาจะเห็นเราอยู่ในสายตา
แหม วันไหนล่ะ
ห้ามอย่างไร ลมไม่เปลี่ยนทิศ ชีวิตจะห้ามอย่างไรคงไม่ไป ไม่มีท งเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยอยู่กัน ถึงเวลายอม
เอาเอาเอาอีเหี้ย
อะไรอะไร
อะไรกูจะนั่ง
นี่ นั่งมองผู้ชายตาไม่กระพริบเลยนะแก
ไหน ไม่เห็นมีเลยก็ฉันทำการบ้านอยู่นี่
เหรอไหนกันบ้านแกฉันไม่เห็นมีสักเล่มเลย เห็นในกระเป๋าบักต้นวางอยู่เนี่ย
มันนั่งแบบนี้แฟนเขาไม่ว่าเหรอวะแก
เห็นมันบอกมันทะเลาะกับแฟนมันอยู่ สงสัยยังเคลียร์กันไม่ลงตัวมั้ง
แล้วแกทำไงอะ
ทำใจไง เขาไม่สนใจเรานี่
เอานะสักวันต้องไปวันของแกนะเพื่อน
จริง
เฮ้ย เอานะ พวกฉันขอกลับก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่ทันรถ ไปนะ
อืมอืมโชคดีนะ
ไปไปไป
แกก็รีบกลับล่ะ อย่านั่งนาน
จ้าไปแล้วจ้า
อืมใช่ เฮ้ย รอกูด้วยอีอ้วน
เหี้ย
เอาเนี่ยเนี่ยซื้อไว้ให้เห็นร้องเพลง
เฮ้ยขอบใจมากคอมันแสบคอหมดเลยร้องเพลง
กินสิ
เฮ้ยปะค่ำแล้วกลับเถอะ
เออ เป็นไงกับแฟนแกอะเคลียร์กันเสร็จหรือยัง
เลิกกันแล้วอ่ะ
เอ้าทำไมถึงได้เลิกกันอ่ะ
เขาบอกว่าแฟนคนนั้นอ่ะเป็นแฟนใหม่เขา
ไอ้ยะ เจ็บไหมอ่ะ
ใหม่มั้ง
อย่าไปคิดมากเลยเนี่ย หาเอาแถวนี้ก็ได้นะ
ใครวะ
ฉันนี่ไง
พูดเล่นเนี่ย
อืมฉันพูดเล่นนั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก ไปเถอะรีบกลับค่ำละ
เชื่อไหม หัวใจมีมากกว่านั้น เรื่องแบบนี้ต้องคอยเวลาเท่านั้นจริงๆ
ขอโทษนะ อะไรอีกอะไม่มีอะไรจะพูด ในสิ่งที่ทำลงไป
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป หากเป็นใคร
เออมีอะไร เปล่าไม่มีอะไรหรอกแค่รู้สึกไม่สบายเฉย เรียบร้อยแล้วแหละเออเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะขอไปทำงานก่อน
ทำไมวะ ทำไมมึงไม่บอกเขาไปเลยมึงรู้สึกยังไง มึงมานั่งเศร้าอย่างเงี้ย มึงคิดว่าเขาจะรู้ไหมฮะ มึงว่าจริงปะจิ๋ม
เออกูว่างั้นอ่ะ
ช่างมันเถอะ
มึงช่างอย่างเงี้ยมาตลอดเลย สักวันเขาจะรู้ไหมว่ามึงคิดรู้สึกยังไง
เออ ใช่ กูว่างั้น
งั้นรีบไป นั่งลงก่อน มีอะไรจะบอก
รักที่เห็นที่พบนั้นมีอยู่จริง รักที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริง อยู่ที่ว่าใครจะทานต้านไหวส่วนตัวฉันขอแค่เพียงคนมีใจ ผ่านมาแล้ว ขออย่าเพิ่งไป oh. เชื่อว่ารักที่แท้ต้องมีที่มา ฉันเชื่อว่ารักทุกรักต้องมีเหตุการณ์ อาจจะดูเป็นบังเอิญเหมือนแค่ฝันแต่เชื่อไหมหัวใจมีมากกว่านั้น
จ๋าเป็นแฟนกับเรานะ
เรื่องแบบนี้ต้องคอยเวลาเท่านั้นจริงๆ ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด Oh, oh ถ้าได้ยินแล้วก็คอยเดินผ่านมา ได้ยินแล้วก็คอยรีบเข้ามา เข้ามาลองเอามือวางที่หน้าฉัน เธอเชื่อไหม เรื่องหัวใจที่ตรงกัน เธอเชื่อไหม รักของฉัน นั้นมีจริง ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด Oh.